ฮัลโหล ร้องเพลงให้ฟังค่ะ กับบทเพลง ไปถอนคำสาบาน จะบอกว่าร้องอะไรไม่รู้อะควบไปหมดทั้งชายทั้งหญิงฉันทำได้หมดเดี๋ยวร้องไปแต่งหน้าไปดีกว่าเพื่อความแปลกใหม่ <laughs> กล้องจมอะ มื้อเช้าบ้านเฮาสิมีงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปางตา สิแต่งงานแล้ว ให้เจ้าลืมเขาเดินน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วคนถือซองแซวแซวเลยโทรมา บอก เฮามันทุกข์บ่พี เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดีมองได้ เขาจัง บ่รู้ตอนสังก้าวคำหัวใจคนจริงใจ ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับ อย่าคืดหอดภาพเขาจับ พา ควัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เพียได้ฝันกันสา คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มือเศร้าตอนเขานั้นบอนใครฝากไอไปซิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสาบาน
ลำบากนัก
โอเคค่ะ ได้แค่นี้แหละ ฉันฝักใฝ่ในการแต่งหน้าโอเคปะ อันนี้ก็เป็นแบบโทนแบบว่า โทนหีมา <laughs> แล้วแต่แม่งเถอะ แต่งไปเอาฮาไปงั้นแหละไม่ฮาหรอกแต่สวยไงเพราะเข้าใจว่าคนสวยมักไม่ฮาอยู่แล้วก็เข้าใจตัวเองว่าตัวเองสวยก็เลยไม่ค่อยฮาก็ขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ สัตว์
บ๊ายบายเพิ่ง3 นาทีแล้วอ่ะนานเกิน